สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววารตีจุโรงนะคะ วันนี้จะมาสอนการวาดภาพ ด้วยโปรแกรม Illustrator โดยใช้ปากกาค่ะ ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เปิดโปรแกรม Illustrator เลยค่ะ อันนี้เปิดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็อันนี้สร้างโฟลเดอร์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถ้าใครยังสร้างโฟลเดอร์ไม่เป็นนะคะ ก็กดไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วกด New อันนี้ของนี่เลือกเป็น A4 นะคะ แนวนอน อันนี้คือแนวนอน อันนี้คือแนวตั้งนะคะ ก็เลือกเสร็จแล้วก็กดโอเค แล้วทีนี้ก็ไปที่ไฟล์ค่ะ เปิดรูปภาพที่เราจะวาดกันนะคะ เป็นตัวอย่างก็คือ แล้วก็เพจมา อันนี้เลือกเป็นภาพเซเว่นนะคะ ขยาย ถ้าขยายภาพก็กด Ctrl บวกนะคะ แล้วก็สร้าง layer ไว้ ล็อก layer อันนี้ไว้นะคะ นี่ค่ะเลือกอันนี้คือปากกานะคะ เลือกมาเลยค่ะ ก็คลิกไป ถ้าอยากให้เส้นมันตรงก็กด Shift ไว้ด้วยนะคะ เวลาลากเส้น อ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะคะ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีใส อันนี้คือเมื่อกี้แบบไม่มีสี พูดผิดค่ะ ถ้าจะกดตัดขามันก็กด Alternate นะคะ แล้วก็กดตรงจุดที่เราจะตัดขา
ห้องนี้มันมาดู
ถ้าจะลดเส้นนะคะ ก็ไปที่ สโตรกค่ะ อันนี้สักครู่นะคะนี่ค่ะ เราก็เลือกเลยค่ะ ว่าเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่ อันนี้เอาแค่นี้พอค่ะ ก็เปิดมา แล้วก็เราก็วาดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็คลิกไปที่ปากกา
เซฟเลย
อย่าลืมกดชิปนะคะถ้าอยากให้เส้นมันโด่ง
กิโล
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะก็คือทำ วาดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ จากรูปภาพแบบนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูใหม่นะคะ
เดี๋ยวครูสอนดู
เมื่อกี้
สอนดู
จะเปรียบเทียบให้ดู
มือสองข้างหอ
นี่จากภาพแบบนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะสอนการ ใส่สีนะคะ โดยการดูดสีเอา จากอันนี้มาใส่ นะคะ ก็กดนี่เลยค่ะคลิกเลยแล้วก็ใส่นี่เลย สีต่อไป โทษค่ะผิด สีต่อไป นี่ ต่อไปก็อันนี้ ไว้ข้างหลังก่อน ไม่ต้องตกใจค่ะเราแก้อันนี้เป็นสีขาวได้ นี่ได้แล้ว ก็ใส่ ให้ครบทุกสีนะ สักครู่นะคะเมื่อกี้กดผิด นี่แล้วก็ใส่ ใส่ไปจนครบนะคะ แล้วก็ขยาย ใส่อันเล็ก
พยายามปะ
ขยายให้เห็นชัดๆนะคะ อันนี้เมื่อกี้ กรุ๊ปไว้ ทีนี้ก็ใส่สีขาวนะคะ แล้วเราก็เอาเส้นออกให้หมด ก็เป็น อันเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เหมือนไหม เหมือน